จังหวัดตราดขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ถวายพระราชกุศล เสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ และสวดมนต์ข้ามปีอาเซียน ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในคืนวันที่ 31 ธันวาคม 2567 และร่วมตักบาตรพระสงฆ์เสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ ในเช้าวันที่ 1 มกราคม 2568 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด และวัดสำคัญหรือศาสนสถานใกล้บ้าน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้นำหลักธรรมคำสอนทางศาสนามาปฏิบัติเกิดความสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพุทธศาสนิกชน ชาวไทยและประเทศอาเซียนสำหรับในปี 2568 จังหวัดตราด โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราด ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดตราด สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตราด และชุมชนคุณธรรมวัดวรดิตถาราม จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และสวดมนต์ข้ามปีอาเซียน ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในวันอังคารที่ 31 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดวรดิตถาราม อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด โดยกิจกรรมประกอบด้วย การเจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคล การสาธิตภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจากกลุ่มชาติพันธุ์ และในโอกาสนี้จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมกิจกรรมในวันดังกล่าว หรือวัดใกล้บ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่
ខេត្តត្រាត សំណាក់កិច្ចការរដ្ឋប្រធាខេត្តត្រាត ធ្វើជាមួយគណៈសង្ឃខេត្តត្រាត សំណាក់កិច្ចការព្រះពុទ្ធសាសនាខេត្តត្រាត និងភូមិគុណធម្មវត្តវរឌិដ្ឋារាម ចាត់កិច្ចការសូត្រធម៌ឆ្លងឆ្នាំ បន្ថែមសិរីមង្គលทั่วប្រទេសថៃ ជូនឆ្នាំចាស់ចូលឆ្នាំថ្មី និងសូត្រធម៌ឆ្លងឆ្នាំអាស៊ាន ឆ្នាំ2568 នៅថ្ងៃអង្គារទី31 ខែធ្នូ ឆ្នាំ2567 តាំងពីវេលា17ឡើងទៅ នៅវត្តវរឌិដ្ឋារាម ភូមិត្រាត ខេត្តត្រាត។ កិច្ចការនេះមានការអញ្ជើញព្រះសង្ឃមកសូត្រធម៌ឆ្លងឆ្នាំបន្ថែមសិរីមង្គល។ នៅថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមអញ្ជើញអ្នកទាំងអស់គ្នាមកចូលរួមគ្នាធ្វើបុណ្យ ឬមួយធ្វើបុណ្យនៅវត្តជិតផ្ទះអ្នក។ ថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមជម្រាបលា សួស្តីឆ្នាំថ្មី។